สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับอ่ออีกแล้วนะคะกับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะจากโชว์รูมฟอร์ดรอโตโต้แกลรี่ปทุมธาน,นีนะคะเป็นโชว์รูมที่มียอดขายแับหนึ่สูงสุดถึง6ปีซ้อนเลย วันนี้นะคะออยก็เลือกนำรถนะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger w i t e t a c นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6สปีดนะคะราคาจำหน่ายจะอยู่ที่1,49,000้บาทนะคะแต่ว่าสำหรับคันนี้ที่อ้อยนำมารีวิวนะคะจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวแพ็กเกจเข้ามาให้นะคะเป็นแพ็กเกจนะคะช่วยเหลือในการขับขี่นะคะตัวนี้เพิ่มอยู่ที่50,000บาทนะคะราคาจาหน่ายจะอยู่ที่1,000ล้าน 99,000บาทนะคะมาพร้อมสีบอลเงินคันนี้เลยแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องชาแนลออยฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยเนาะด้านหน้าจะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าที่เรามีการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะเป็นคำว่าฟอร์ FORD นะคะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลยด้านหลังจะมาพร้อมกับตัวตะแกรงรังผึ้งนะคะตัวนี้จะช่วยให้ระบายความร้อนให้กับตัวรถได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวกระจังที่เป็นสีดําร้วนนะคะจะช่วยให้รถเราเนี่ยดูมีความดุมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะติดเพิ่มในส่วนของตัวไฟกระจังหน้านะคะเป็นไฟ LED 3ดวงเลยเป็นแสงสีส้มนะคะแล้วก็ในรุ่นของตัววายแท็กอะคะ่ะเขาก็จะตัดในส่วนของตัวการชนหน้าเป็น 3- สีเลยก็คือเป็นสีตัวรถแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีดาไฟนะคะด้านล่างจะตัดเป็นสีบรอนเงินแบบนี้มาให้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นวายแท็กอยู่แล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์การระยะด้านหน้านะคะมาให้ทั้งหมด4จุดเลย แล้วก็ในส่วนที่เพิ่มแพ็กเกจ50,000บาทนะคะจะได้ในส่วนของตัวเลดร์ตัวจับคนเดินถนนระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะตัวนี้มีมาให้ด้วยแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวกล้องสา0รอองศารอบคันซึ่งจุดแรกที่จะอยู่เลยก็คือด้านหน้าของตัวกระจังนะคะปกติแล้วจะอยู่ใต้โลโก้อันนี้นะคะเราเปลี่ยนกระจังก็จะอยู่ที่ตัวกระจังหน้าตัวใหม่แบบนี้เลยเป็นหน้ากระจังตรงรุ่นนะคะแล้วก็ไฟหน้านะคะเราเป็นไฟหน้าแบบ led นะคะโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ daytime running light นะคะเป็นไฟวิ่งกลางวันตัว C ขนาดใหญ่นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าไฟหน้าเราเนี่ยใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะล้อติดตั้งเพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านนะคะทําให้รถมีมิติที่ดูดุเพิ่มมากขึ้นนะคะรับกับตัวกระจังหน้าซึ่งเป็นสีดำด้านอยู่แล้วเนาะด้านข้างนะคะก็ได้มีการออกแบบรูปลักษณ์ใหม่นะคะแล้วก็จับคู่มาพร้อมกับตัวล้ออลลอยขนาด18นิ้วเป็นสีกาไฟนะคะจับคู่มาพร้อมกับตัวยางกูสเกียนะคะ ตัวนี้ซีรีย์ยางจะอยู่ที่255 65R18 นะคะต้องบอกว่ายางที่มาจากโรงงานนะคะจะรับกับตัวรถได้ดีนะคะการขับขี่ดียิ่งขึ้นเลยแล้วก็ตัวแก้มข้างนะคะก็ได้มีการอัปเกรดเปลี่ยนรูปทรงใหม่นะคะจากตัวโฉมเดิมนะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ยาวขึ้นนะคะมาพร้อมสีกาไฟแบบนี้ด้วยกระจกมองข้างเราเป็นกระจกมองข้างข,างขนาดใหญ่นะคะที่มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วจากโรงงานนะคะเป็นกระจกที่มี สีดาด้านล่างพร้อมกล้องที่เป็นกล้อง360องศานะคะสามารถดูได้ทั้งมุมสูงมุมใกล้นะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยแล้วก็มีในส่วนของตัวบายสปอร์ตด้านข้างด้วยนะคะเตือนจุดอับของตัวรถนะคะแบบเวลาที่คุณลูกค้านะคะขับขี่แล้วมีรถมาด้านข้างนะคะก็จะมีการเตือนจุดอับตาด้านข้างให้ด้วยนะคะชุดเบ้ากันลายมือเปิดนะคะก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเป็นสีดาด้านนะคะพร้อมคําว่าเรนเจอร์แบบนี้ให้นะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันรอยนะคะบริเวณที่คุณลูกค้าเปิดปิดนะคะอาจจะมีอ c อกเซส r ซอรีต่างๆรอยเล็บรอยเครื่องประดับนะคะแล้วก็ตัวกุญแจนะคะก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะส่วนด้านในก็เป็นตัว p u s สตาร์ทแล้วด้วยสำหรับตัวไว t แท็กนะคะแล้วก็ ไฟหน้านะคะไปปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วนะคะแล้วก็ตัวคอนโซลต่างๆมีการออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นว t e c h นะคะเดินได้ด้วยสีส้มทั้งหมดเลยตัวพวงมาลัยนะคะก็เป็นหนังเดินได้ด้วยสีส้มเช่นเดียวกันและยังเป็นพวงมาไลัยไฟฟ้านะคะที่ให้ความสบายในการใช้งานด้วยนะคะ มีทั้งระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะแล้วก็แพ็กเกจที่เพิ่มเติมมาจะมีในส่วนของตัวโทรนะคะพร้อมระบบ s t o r b a n g o นะคะตัวนี้จะทำงานรักษาระยะห่างนะคะไปจนถึงจุดหยุดนิ่งและไปต่อตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะและก็ยังสามารถนะคะสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะส่วนจอด้านหลังพุงมลัยนะคะเป็นดิจิตอลนะคะขนาด8นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นการโชว์ค่าการใช้งานต่างๆของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันตำแหน่งเกียร์นะคะแล้วก็ทิปการเดิน,นทางต่างๆนะคะแล้วก็ตัวความร้อนหรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆจะโชว์ที่หน้าจอนี้หมดเลยนะคะเป็นแบบดิจิตอลแบบเต็มระบบเลยนะคะแล้วก็จอตรงกลางนะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด12นิ้วนะคะเป็น s i n c f o a นะคะตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Android ตัว Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะคะปรับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้แล้วด้วยนะคะหรือจะปรับจากตัวด้านล่างของจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะโทรไปที่ฉุกเฉิน1นึ่ได้กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะถุงรมนิรภัยทํางานหรือระบบตัดจายน้ำมันเชื้อเพลิงทํางานนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวแท่นชาร์จไวเลสมาให้แล้วนะคะตัวนี้พร้อมช่องต่อ USB ทั้ง Type A และ Type C นะคะแบบนี้เลยส่วนตัว E ะะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6สปีดนะคะมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะตัวน,นี้สามารถตั้งเป็นออโต้โฮได้ทำงานอัตโนมัตินะคะแล้วก็ห้องโดยสารนะคะมีความกว้างม,มากยิ่งขึ้นเพราะว่าฟอร์ดเราเนี่ยได้มีการขยายฐานล้อเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวเบาะนะคะก็ความเป็นวแท็กนะคะเขาก็ยังเป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยสีส้มแบบนี้นะคะแล้วก็ยังเป็นเบาะป,ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะปรับดหลังได้ด้วย แล้วก็บันไดข้างของ Ford นะคะจะเป็นบันไดข้างที่มีขนาดใหญ่รับหนักได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ในรุ่นวายแท็กเนี่ยจะตัดชายด้านล่างของตัวบันไดนะคะเป็นสีโครมเยี่งแบบนี้เลยเนื้อของตัวบันไดนะคะจะมีความหยาบมากยิ่งขึ้นนะคะช่วยป้องกันการลื่นเวลาที่ลูกค้าขึ้นลงรถนะคะ แล้วก็ด้านบนของรุ่นวายแท็กเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวราวหลังคาซึ่งเป็นสีบอลเงินนะคะหรือว่าสีโครเมียมมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะคะยึดติดมาให้แล้วนะคะแข็งแรงเวลาที่รถจอดหยุดนิ่งสามารถรองรับน้ําหนักได้สูงสุดถึง300กิโลกร,รัมเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รถมีการเคลื่อนตัวหรือว่ามีการขับขี่จะรองรับน้ําหนักได้สูงสุดนะคะประมาณ75กิโลกร,รัมนั่นเองแล้วก็ด้านหลังที่เป็นสปอร์ตบาร์นะคะของวายแท็กก็จะเป็นรุ่นเดียวที่มีสปอร์ตบาร์มาให้จากโรงงานนะคะเป็นสี เทากาไฟนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวลาวตัวนี้นะคะเป็นสีบอลเงินตัวนี้นะคะก็สามารถนะคะผูกยึดสัมภาระได้ง่ายนะคะแล้วก็กระบะเราเนี่ยมีการได้ปรับปรุงภายในเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละจุดเลยด้านท้ายก็มาพร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะซึ่งเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะโคมสโมกมาพร้อมกับระบบนะคะตัวของบายสปอร์ตนะคะช่วยเตือนนะคะจุดอับสายตานั่นเองเวลาที่คุณลูกค้าถอยออกจาก ซองจอดหรือว่าช่องจอดนะคะก็จะมีระบบเตือนให้แล้วก็ตัวกาบฝาท้ายนะคะออยก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเป็นกาบฝาท้ายสีดําด้านนะคะพร้อมฟอนตคำว่าฝอนนะคะ FORD เป็นสีบรงเงินแบบสีตัวรถเลยแล้วก็ด้านหลังนะคะจะมาพร้อมกับกล้องถอยภายใต้โลโก้ด้วยนะคะมีการเก็บงานละเอียดแล้วก็กาบตัวฝาท้ายเนี่ยก็จะตรงรุ่นด้วยตัวกระบะก็จะสังเกตว่าจะมีสปอยเลอร์นะคะมาให้จากโรงงานและเป็นสไตล์อเมริกัน และไฟเบรกนะคะก็ย้ายมาอยู่ที่ตัวฝาปิดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้ามีการบรรทุกสัมภาระที่เยอะนะคะตัวนี้ก็จะไม่บทบางในส่วนของตัวไฟเบรกด้วยนะคะฝาท้ายเนี่ยของ Ford เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยจะต้องมีคําว่าเรนเจอร์อยู่ที่ฝาท้ายแต่รุ่นนี้จะเป็นการปั๊มลงไปที่ตัวฝาปิดท้ายเลยนะคะจากรุ่นเดิมจะเป็นการติดสติ๊กเกอร์นะคะแล้วก็ตัวกันชน ด้านหลังเป็นการชนนะคะที่มาจากโรงงานเป็นสีเท่ากาไฟเช่นเดียวกันพร้อมเซนเซอร์กั้ระยะด้านหลังทั้งหมด4จุดเลยนะคะตัวเนื้อบัตอ่าการชนด้านหลังเนี่ยก็มีความหยาบนะคะเป็นเนื้อเดียวกับตัวบันไดข้างเลยแล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะคะตัวฝาท้ายนะคะของ y t ยแทจะเป็นแบบ e a s y l ลิ t ทั้งหมดเลยนะคะใช้งานง่ายปิดเปิดสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีการปรับในส่วนของตัวพื้นปูกระบดไลเนอร์นะคะ ให้มีความเรียบมากยิ่งขึ้นใช้งานอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะมีการปรับด้านในนะคะเรียบแบบนี้เลยมีช่องสําหรับกั้นนะคะไม้พาเลทนะคะเพื่อสามารถจัดเรียงสัมภาระให้เป็นช่องแล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นมีช่องต่อสําหรับตัวไฟนะคะตัวนี้มาให้ด้วยด้านหลังลูกค้าสามารถทํางานบนรถก็ได้ใช้เป็นรถครอบครัวนะคะออกทริปออฟโรดได้ทั้งหมดเลยนะคะมีตัวไม้บรรทัดนะคะอยู่ที่ตัวขอบของตัวไลเนอร์นะคะแบบนี้เลย ค่ะแล้วก็ด้านข้างจะมาพร้อมกับตัวที่หยยบด้านข้างแบบนี้เลยขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะเผื่อลูกค้านะคะที่อยากหยิบสัมภาระแต่ว่าไม่สะดวกในการเปิดฝาท้ายก็สามารถขึ้นลงหยิบจากตรงนี้ได้เลยนะคะต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะมีการขยายฐานล้อมากยิ่งขึ้นมีการเปลี่ยนจุดยึดโช๊คนะคะมาอยู่ตัวนอกตัวซัซีรถนะคะจะได้อารมณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงล่างจะไม่มีความย,ย้อยแต่จะมีความนุ่มและหนึบมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะที่ฟอร์ดให้มาก็จะมีเป็นระบบเบรก ABS นะคะระบบกั้าแรงเบรก EBD ระบบควบคุมสถียราภาพการทรงตัวนะคะระบบช่วยออกตัวขณะลงทางลาดชันนะคะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะในส่วนของตัวเรนเซนเตอร์ลิงล้วก็มีมาให้ด้วยนะคะช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนแล้วก็ระบบเรนคิปปิ้งนะคะช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนอันนี้เรามีมาให้กับคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะครบเลยรวมถึงกล้อง3.60อองศาที่เราได้แจ้งไปด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กให้สูงสุดถึง7ลูกด้วยนะคะพอๆกับรถ SUV หรือว่า PPV เลยด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชัน่น Ford หรือว่าอยากได้รถกระบะนะคะสมรรถนะดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมโทรหาออยนะคะที่เบอร์091 5036932นะคะหรือเป็นดีไลท์ช่วาทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า